ยามเย็นช่องเมนูแมว ก่อนจะพาไปชมสวนน้อยๆ ชมนี่พระอาทิตย์กำลังจะตก พระอาทิตย์อัสดง ไง ไม่มาไม่มา อะไรวะ อะไรวะ ดูโดโดไปนู่นแล้วโดโด ไปตะกุยดินอะไรนู่นดูดูดูลุยดง เด็กน้อยกินยายามเย็นนะคะ บรรยากาศ <laughs> ลายสวยแท้เราอะฮะ ฮะทำไมสวยอย่างนี้ล่ะลายอะ <laughs> ขนด่างๆน้ำตาล ริ้วๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปชมสวนน้อยๆของเรากัน สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นช่องเมนูแมว วันนี้จะพาชมสวนของเฮียเพชรสนุกปะ สนุกปะ นะ สวนใครอ่ะนี่จริงเป็นจักรแตนไปตังกาไม่ได้แหละ มันเขี้ยวมันเขี้ยวใครวะ นี่นะคะเราจะพามาชมยามเย็น วันที่มีทั้งคนโชคดีและ เสียหวยลอตเตอรี่ไม่ถูกนะคะ79 89หน่อยก็ไม่ได้เนาะ <laughs> นี่ค่ะเรามี พริก แดงจิน แบ่งจินดาเราออกดอกแล้วพร้อมโหระพา ผักชีเราก็มี นี่ ผัก แขว คะน้าใบหยิก <laughs> นะคะ กะเพรา มะกรูด ตะไคร้ใบมะกรูดพริก ผักเรามีเลย กะเพราแดงกะเพราขาวเราก็มีนะคะ มะกรูดน้อยๆ <laughs> อันนี้พริกหยวกเรา รวงหมดแล้ว เม็ดรวง ผักชีเรากำลังโตมีหอมแดงเราปลูกต้นหอมด้วยหอมแดงเราต้นเล็กๆ อันนี้สะระแหน่นะคะมิ้น เราอย่างงามกำลังงามเลยค่ะ สะระแหน่ กำลังงามนะคะเลื้อยเลื้อยออกข้าง <laughs> เลย ออกข้างๆแล้วมันจะทะลุ ให้เขาเลื้อยไปข้างๆ อันนี้ขึ้นช่ายหน้าตั้งโองามเลย มีหลายต้นนะคะในกอเดียว เด็ดทานได้ นี่ค่ะโหระพาสะระแหน่กะเพราวันนั้นสามเลยค่ะมีทั้งโหระพาสะระแหน่ขึ้นช่าย อย่างงามเลยค่ะ พริกขี้หนูสวนนะคะพริกขี้หนูสวน นี่เก็บหน่อยสิ มันเริ่มลดหล่น ดอกเขาเหี่ยว หลุดไปทั้งช่อเลยทีนี้ พริกขี้หนูสวนเขาจะกินเม็ดเล็กๆเนี่ยนะเพราะมันเผ็ดมาก มะกรูดนะคะ อันนี้โตแล้วนู้นมาใหม่อันเล็กอันนี้กำลังแตก สวยๆนะคะ งามๆเลยนี่โหระพากะเพราแดง มะเขือค่ะมะกรูด พริกมะเขือมีทั้งยาวมะเขือม่วงมะเขือเขียวม่วงมะเขือเปราะ ลงกับปูนเลย นะคะ กับบรรยากาศยามเย็นๆนี้ มีเด็กๆมาอยู่ด้วย แม่แม่ แม่ มาฟังแล้วแม่ เอ๊ะกินน้ำมาหนู ฮะกินน้ำเปล่าหิวน้ำยัง ปกติฉีดน้ำให้วันนี้ไม่ค่อยร้อนละเย็น น้าพามากินน้ำแล้ว ก็เลยไม่หิว ไปไหนไปไหนมานี่ดิ เร็ว มานี่เร็ว แม่แม่ เรียกแม่ โอ้ยไม่ใครสนใจเลย กินหญ้ากันเลย เงยมองนี้หน่อย แม่แม่ เด็กๆกินหญ้า นี่มาดูผักเราต่อ นี่ กำลังออกดอก นั้นเก็บไปแกงส้ม อร่อย สดๆจากต้นเนาะอันนี้ได้เม็ดแดงแล้วนี่แคแดงแคแดงแคม่วง อันนี้เก็บไว้เพาะ เก็บฝักไว้เพาะ เป็นแคม่วงนะคะต้นนั้นเขาจะต่างกันยังไงอ๋อเดี๋ยวดูดิ อ๋อยอด ใบเขาจะม่วงๆเข้มกว่าเนาะก้าน ก้านอันนี้เขาจะแดง ก้านเขาจะแดงเนาะแคม่วง ก้านแดง ถ้าแกขาวก้านเขาเขียวอ๋อ เขาจะเขียวกว่ากันเยอะ อันนี้เขาจะมีแดงทั้งแดงยาวเลยเนาะ ดาวตั้งแต่แรกเกิดเลย แดงเข้ม โอเค กะเพราแดงเรากะเพราบ้าน นี่นะคะ มาชมบรรยากาศยามเย็นวันนี้ ปิดท้ายด้วย บอนสีสวยๆเรายังเก็บไว้อยู่ <laughs> ของสวยของงามนี่เฟิร์นเลี้ยงเฟิร์นด้วย ไอ้ยนู่นเหรอทำไมเหรอ อยู่น้ำบ่ อะไร ไอ้ อ๋ออะไรอ่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะสวัสดีครับ เคียวเพชรเองค่ะคิดถึงเคียวเพชรกันไหมครับ อ่อนอ่อนอ่อน <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวไปดูบอนสีเรานี่ อันนี้คือสักคูด่างเราแตกขึ้นมาแล้วเริ่มร้อนอากาศ อันนี้นะคะ อะไรนะ Pink Princess ร้อนจัดดูยอดไหมเลย ที่ออกขึ้นมาสีชมพูด้วย ร้อนเกินไหมเลย Pink Princess แล้วนะคะ อันนี้เราปิดตู้ไว้แอบส่องเลยแอบแอบแอบ แหวกแหวกแหวกว้าวอุ้ย อันนี้นี่ บอนเก่านะหกหลงกำลังแตก ปีกินรี นางไหม กับอะไรอ๋ออันนี้ไม่ใช่พระนคร บอนแดงอู้นั่นแตกดูพัน พญาพันวังดูกำลังแตกยอดสวยมากดู ใบเขาออกมาใบเดียวแต่สวยเลย ชัยชนครับชัยชนนี่ก็มี โอเคค่ะพามาชมบอนสีเราด้วยกับต้นนี้แกงเนื้อได้เลยนะ <laughs> อยู่ในดงบอนเลย กะเพราใบหยัก เดี๋ยวพาไปชมนกน้อยนำโชคนะคะ เดี๋ยว ผูกไว้ผูกไว้เดี๋ยววิ่งข้ามไปหาพี่เหมียว นี่นะคะนกน้อยนำโชค น้อยนำโชคของเรา ชวนชม หลังร้อน ไม่ชวนชมนะคะ ตามด้วยนี่ค่ะโควิดยังอยู่ยังใช้ได้อยู่นะคะ แตกงามเลย ฟ้าทลายโจรโคตรโจร นกน้อยนำโชคกำลังแตกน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 ่ารักน่ารัก นกบินแล้วนกกำลังบิน โอ้ยหมาออนทำไมอ่ะปวดฉี่เหรอ ฮะ หิวน้ำหรือปวดฉี่ อ๋อออนอยากจะเดินเล่นไง จะพาอ้วนไปกินน้ำก่อนนะคะคลิปนี้ฝากบรรยากาศยามเย็นช่องเมนูแมวด้วยนะคะกับเคี้ยวเพชร เคี้ยวเพชรอ้อนแหละ อ้อนสวัสดีท่านผู้ชมนะอ้อนอะไรวะเนี่ย อะไรวะ แคแดงรู้จักป่ะ
กาแฟตราโกโบริ
อะไรวะ
รสชาติที่คุณคุ้นเคย
อะไรวะ
call center 091 994 2559
อะไรวะ ไอ้ยะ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  โอ้ย โอเคค่ะ เล่นกับหมูอ้วนแป๊บนึงให้ไอ้จุ๊บไอ้จุ๊บจุ๊บปัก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  อยู่นี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ดึงดึงดึงโอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมนะสวัสดีครับเคียวเพชร เล่นกันนะครับ
<laughs>
โอ้โอ้ ลอกลอก ลอก ลอกมา นกนกลอกก็ลอก สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมมาสวัสดี แย่พุงจกพุงจกพุงเลยดิ จกพุงมันได้แล้ว